บทบาลีสำหรับคำว่าพระนิพพานนั่นมีอยู่ว่า อัตถิภิกขเวตถายตนัง อายตนะนั้นมีอยู่ เนวะปฐวีนะอาโปนะเตโชนะวายโย อายตนะนั้นไม่ใช่ธาตุดินไม่ใช่ธาตุน้ำไม่ใช่ธาตุไฟไม่ใช่ธาตุลม นะอากาสานัญจายตนะนะวิญญาณัญจายตนะนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อายตนะนั้นไม่ใช่ อากาสานัญจายตนะคือวิญญาณธาตุอันหาที่สุดไม่ได้ ไม่ใช่ วิญญาณัญจายตนะคือไม่ใช่วิญญาณธาตุอันหาที่สุดไม่ได้ นะอากินจัญญายตนะไม่ใช่ความไม่มีอะไรอันหาที่สุดไม่ได้ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่ความรู้สึกตัวไม่ใช่ความไม่รู้สึกตัว รู้สึกตัวอยู่ก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกตัวอยู่ก็ไม่ใช่ นะอยังโลโกนะประโลโกนะอุโภจันทิมสุริยา โลก นี้ก็ไม่ใช่โลกอื่นก็ไม่ใช่ ระหว่างแห่งโลกทั้งสองดวงอาทิตย์คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็ไม่ใช่ สรุปความว่า นะ อัป ว่าอัปปัตถิตังอัปปวัตตังอนารมณัง อปัตถิตังไม่ใช่ความตั้งอยู่อัปปวัตตังไม่ใช่ความเป็นไปอยู่ อนารมณังไม่ใช่อารมณ์ พูดอย่างเป็นมิติวิทยาศาสตร์ก็ว่านะอาคติงนะคติงนะทิติงนะอุปติง ไม่ใช่การมาไม่ใช่การไปไม่ใช่การตั้งอยู่ไม่ใช่การอุบัติบังเกิด อัปปติทังอัปปวัตตังอนารมณังเอโซวันโตทุกโลกัสสะเอโซวันโตทุกขัสสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์ นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์ อนารัมมนังหาอารมณ์ไม่ได้ไม่ใช่อารมณ์